ครูเตือนตั้งแต่แรกเปล่า อยู่กับปัจจุบัน รู้ตัว จำได้เปล่า มีสติอยู่ตั้งแต่วันแรกที่ การ ที่จะ ไปฝึกฝนให้ตัวเองมีความสามารถได้ขนาดนี้มันลำบากกว่าตั้งเยอะ แต่ว่าเราไม่เห็นว่ามันลำบากเพราะเราใส่ใจกับมันแต่เรื่องเหล่านี้เราไม่ใส่ใจเพราะว่า พ่อแม่ครูอาจารย์ใครก็พูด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 เราก็เลยมันเป็นตามวัยของเราอยู่แล้วที่เราจะต้อง whatever แล้วเราก็เลยไม่ใส่ใจมันมันเป็นตามวัยแต่ถ้าเรารู้ทันว่าวัยเรามันเป็นแบบเนี้ย เราก็จะรู้ทันตัวเอง แล้วเราจะใส่ใจกับมัน แล้วเราก็จะระวังแล้วเราก็จะเปลี่ยนทัศนคติของเรา พฤติกรรมเรามันก็จะเปลี่ยนเราเปลี่ยนทุกวันเหรอลูก จะบอกฉันเป็นฉันเองฉันไม่เคยเปลี่ยนได้ไงเมื่อก่อนนี่หนูอึเรี่ยราดอะไรเงี้ยทำไมไม่อึเรี่ยราดล่ะวันเนี้ย ตอนเป็นเด็กๆอ่ะ อยากจะฉี่ก็ฉี่จะอึตรงไหนก็อึหิวก็ร้อง แต่ตอนนี้ทำไมเรา ไม่เป็นอย่างนั้นล่ะ เพราะเราเปลี่ยนไปทุกวันเราได้รับข้อมูลใหม่ เราประมวลเมื่อคืนก็ถือว่าเป็นช่วงที่หนูประมวลผล จากข้อมูลต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับเรา เรามองย้อนกลับไป ถ้าเรามองในแง่ของกรรมก็คือการกระทำของเราเอง ใช่ไหมลูก
ก็เหมือนแบบหนูก็นึกถึงคำพูดที่แม่พูดประจำอะไรเงี้ยบอกว่า ทำอะไรก็แบบให้มันอายเขาหรือว่าสมมุติว่าหนูทำอะไรแบบถอดเสื้อผ้าทิ้งไว้อะไรเงี้ยหนูก็
กองทิ้งเรี่ยราดไปหมด
กองเงี้ยแม่ก็จะแบบว่า
แม่ก็ต้องมาตามเก็บ
แม่ก็จะบ่นอะไรเงี้ยว่าทำไมโตแล้วไม่เก็บเข้าที่อะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่าเนี่ยจะบอกชาวบ้านเขาหมดเลยนะว่าแบบเป็นผู้หญิงแบบว่าไม่ยอมเก็บข้าวของอะไรเงี้ยหนูก็จะแบบบอกไปเลยหนูไม่อายหรอกอะไรเงี้ยคือหนูแบบก็หนูเป็นอย่างนี้จริงๆคือหนูชอบคือหนูชอบพูดอย่างเงี้ยแบบ หนูเป็นอย่างเงี้ยอะคือแบบมันธรรมชาติของหนูอะมันสมมติว่าหนูเคยคิดหนูจะเลอหนูจะอะไรหนูก็ธรรมชาติ หนูคิดว่ามันเป็นอย่างเงี้ย
แต่มันก็ต้องมีท่าที
มันก็เลยแบบ
มันก็ต้องมีท่าทีใช่เปล่า
มันก็เลยเป็นอย่างเงี้ย
ลองทบทวนดูอีกทีเดี๋ยวครูมา
<laughs>
<laughs> เสร็จยังอ่ะน้องเบลมายังหนูปลาผมมาแห้งเปล่า อ่ะ
ลืมเอาผ้ามาด้วย
มานั่งน้องแตงโมอาบน้ำยังลูก อ่ะชวนหนู เตรียมผู้หญิงให้พร้อมแล้วค่อยมาบอกครูนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้าง
คะ
เป็นยังไงบ้างอ่ะหนูนั่ง
ก็วันนี้โอเคค่ะก็พอได้ระบายไปก็สบายใจขึ้นค่ะโห วันนี้ก็เลยแบบ
ไม่แล้วสาเหตุมันเป็นอะไรเราถึง ก็ตอนแรกๆมันก็เห็นสนุกสนานกันดีอ่ะ
สาเหตุ คือเหมือนแบบว่า เขาเตรียมข้าวให้ตอนแรกหนูก็ไม่ได้ว่าอะไรอะค่ะแต่แบบว่าคือมันมี
เออ ก็เช็ด <laughs> ให้มันแห้ง
อ๋อ ได้ <laughs> ซับไว้คือจะมีวีคนึงที่แบบว่า คือแม่หนูเขามายืนอยู่กับน้องชายแล้วก็มีแฟนหนูมายืนแล้วชูป้ายว่าแบบเอออยู่ห่างบีมหน่อยหนูก็เลยบอกเขาว่าเออบีมช่วงนี้แบบว่าเออก็ห่างๆกันหน่อยแต่ว่าก็คุยกันได้ปกติอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบก็ห่างหน่อยข้าวไม่ต้องทำให้กิน
อืม
แต่ว่าเขาก็แบบ เหมือนเขาบอกว่าอืมได้ได้อ่ะบิวขอโทษแล้วกันที่ทำให้เบลไม่สบายใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็แบบ รับปากแล้วอะค่ะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ทำจนแบบเบลก็บอกเขาอีกรอบหนึ่งว่าแบบเออบีมขอร้องเหอะอย่าทำเลย เขาก็ยังทำอยู่อะค่ะก็เลยแบบ
แล้วเขารู้เปล่าว่าเรามีแฟน
รู้ค่ะ
ขา
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวพี่ไปไดในห้อง
ตรงนี้มันเสียบเออเนี่ยเสียบอ่ะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะคุณเดี๋ยวไปไดในห้องค่ะแล้วเขาก็แบบยังทำอยู่ส่วนตัวเขาเองก็ยังมีแฟนอยู่ด้วยก็เลยไม่อยากให้เขามาอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอ๋อบิวเขาก็มีแฟนเขาบอกเราว่าเขามีแฟน
คือไม่อยากให้ ใช่ไม่อยากให้แฟนเขาเข้าใจผิดแล้วก็ตัวเองด้วยค่ะ
เขาบอกเขามีแฟนเขาบอกหนูเหรอ
ค่ะ
แล้วหนูก็บอกเขาว่าหนูก็มีแฟน
ใช่ค่ะก็เลยแบบไม่อยากทำให้ทั้งคู่เข้าใจผิด ก็เลย
เข้าใจผิดอะไรล่ะ หนูเห็นมาว่า
เหมือนแบบว่าเขาให้ความพิเศษหนูเกินไปอะค่ะหนูอยากให้เขาแบบว่าเอเวอเรสเท่ากับเพื่อนๆทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นไปไม่ได้หรอกลูกเพราะว่าถึงแม้ว่าพ่อแม่บอกว่าปากก็บอกว่ารักลูกเท่ากันแต่ในความเป็นจริงรักเท่ากันปะ
ค่ะ ไม่ค่ะ
ไม่เท่ากันหรอกเพื่อนก็เหมือนกันเราก็รักเราก็บอกรักเพื่อนทุกคน
ค่ะ
แต่ว่าในความเป็นจริงมันก็จะต้องมีเพื่อนคนหนึ่งที่พิเศษ
ค่ะ
มากกว่าเพื่อนคนอื่น
อืม
อย่างครูก็มีเพื่อนหลายคน
ค่ะ
ครูก็รักเพื่อนครูทุกคนแหละ
ค่ะ
แต่ถ้าพูดถึงครูโรจน์อะครูโรจน์เป็นเพื่อนที่พิเศษสำหรับครู
ค่ะ
ถ้าเกิดเทียบกับเพื่อนคนอื่นๆที่ครูรักเหมือนกัน
อืม ใช่ค่ะ
มันต้องมีคนที่พิเศษ กว่าคนอื่นๆ
อืม อันนี้คือเบลเขาเข้าใจนะคะแต่เวลาบีมาปรึกษาอะไรเงี้ยเบลก็คำปรึกษาได้แต่บางทีมันก็มีที่แบบว่า เออมาจับมือเบลบ้างอะไรเงี้ยเบลก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
ก็อันนี้เรื่องจับมือนี้ตอนที่เราซ้อมกันหรือเปล่าหรือว่าโดยทุกอยู่ๆทั่วๆไป
อืมอัน ตอนไม่ซ้อมก็มีบ้าง
อ้าวแล้วพอจับทำไมอ่ะ
ใช่ค่ะก็เลยแบบว่าไม่ค่อยสบายใจเองด้วย ก็เลยแบบ
ก็ถามว่าจับมือฉันทำไมเนี่ย
ก็บอกอยู่ค่ะว่าอะไรมาแตะอ่างคนอื่นลูกเขาก็มีพ่อมีแม่นะเบลก็พูดอย่างนี้กับเขาอะไรเงี้ยค่ะ
เอาพูดเล่นๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วเขาทำยังไงล่ะ
เขาก็แบบขำๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาจจะลืมตัว
ใช่แต่คือจริงๆสนิทกันเบลก็ไม่ได้คิดอะไรค่ะเพราะเบลก็คิดแต่ทุกคนเป็นเพื่อนเหมือนกัน
ไม่ได้คิด ใช่ แต่หนูรู้เปล่าว่าพอเราเกิดอาการอย่างเงี้ยมันทำให้ทีมฝันและใฝ่ซึ่งมันเคยสตรอง
ค่ะ
แล้วก็เลย ทีมแตกเลย
อืม
พลังของทีมเมื่อวานนี้แบบร้องเพลงแล้วแบบมันไม่ มันไม่มีพลัง
ค่ะอันนี้รู้เหมือนกันหนูกำลังแบบพยายามปรับตัวเองอยู่อะค่ะว่าแบบเออให้จูนเขาได้วันนี้ก็แบบคุยกับเขามากขึ้นกว่าเมื่อวาน
คือครูก็ไม่รู้นะ ว่าพ่อแม่กับแฟนหนูอะไรอยู่
ค่ะ
แต่ครูเขาว่าตรงนี้เลยว่า เขาอาจจะหวังดีหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ว่าการกระทำของเขามันไม่ได้ส่งผลดีกับตัวหนูเองแล้วก็ไม่ส่งผลดีกับ
ค่ะ
ทั้งทีมและไม่ส่งผลดีกับ
ค่ะ
ทุกนักล่าฝันทุกคนเลยทั้งบ้านนี้ทั้งโชว์เลยเละตุ้มเป๊ะไปหมดเพราะไอ้คำที่มายืนเขียนบอกว่าห่างห่างบีมหน่อยเขาคิดอะไรอยู่หนูอย่าไปเป็นอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
อยู่ที่นี่ ก็คือพี่น้องกันคือเพื่อนกัน
ใช่ค่ะ
จะไปปรุงแต่งอะไรนักหนา
แต่อันนี้มันตั้งแต่วีคที่แล้วแล้วค่ะหนูก็แบบเออพยายามปรับก็คือทิ้งไว้
ไม่เพราะแล้วอีกอันหนึ่งก็ต้องโทษตัวหนูเองด้วยเพราะหนูก็ไปเอาเรื่องของข้างนอกเอามาใส่ตรงนี้
ค่ะ อืมค่ะ
ใช่ป่ะ
ค่ะ
เอาเรื่องเอาอันนั้นน่ะไอ้คำนั้นน่ะมาใส่ตรงนี้แล้วทำให้มันเกิดความวุ่นวายไปหมดเลย
ค่ะ
ถ้ามองหนูมองรูปลักษณ์แบบนี้เป็นครอบครัวนะ
ค่ะ
บ้านแตก เพราะคำของคนข้างนอก
อืม
ถ้าเราอยู่ในครอบครัวมีอะไรอย่างเงี้ยปั๊บเราไม่สบายใจเราต้องค่อยปรึกษากัน
อืม
ต้องคุยกันให้เคลียร์แต่ว่าไม่ใช่เอาข้างนอกมาแล้วเราก็ปรุงแต่ง
ค่ะ อืม
แล้วเขาอาจจะไม่ได้คิดกับเราอย่างที่เราคิดก็ได้ หรือไม่ได้คิดกับเราอย่างที่พ่อกับแม่แล้วก็แฟนหนูคิดก็ได้
ค่ะ อืม
ถ้าผู้ชาย แบบนี้นะ ใครมาคุยกับหนูแล้วหนูคุยกับผู้ชายคนไหนนี่แล้วหรือว่าถูกเนื้อต้องตัวกัน
ค่ะ
อะไรแบบนี้ในวงการแสดงแล้วหึงอะไรขนาดนี้เนี่ย
ค่ะ
ครูคิดว่าหนูต้องคิดใหม่แล้วนะ
อืม
อีกส่วนที่เหลือของชีวิตเนี่ยโอ้โหตายเลยพอดีคุณไม่ต้องทำงานอย่างนี้แน่นอน
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าร้องเล่นเต้นแสดงเป็นเรื่องที่หนูอยากจะทำนะไม่ว่าจะเป็นแบบ
ค่ะ
งานอาชีพหลักหรือว่าเป็นแบบเป็นงานอดิเรกที่เราชอบ
ค่ะ
ถ้าคิดอย่างนี้เนี่ย ครอบครัวจะไม่มีความสุขและชีวิตหนูจะไม่มีความสุข
อืม
ถ้าเกิดว่าแฟนเป็นอย่างนี้
อืม
ไม่หนักแน่นเลยหนึ่งเนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าหนึ่งเขาไม่ไว้ใจเรา
ค่ะ อืม
สองเขาก็ไม่ไว้ใจตัวเขาเองเขาก็ไม่มีความหนักแน่น
อืมค่ะ
ก็ไม่มีความหนักแน่น
อืม
เขาไม่มีความหนักแน่นในตัวเขาเองว่าเขาเป็นผู้ชายที่แบบ บีม น้องเบลโอเค ยังไงก็แบบมั่นคงกับเขาแน่นอนแต่ว่าตัวเขาเองเขาไม่หนักแน่นเขาหวั่นไหว
อืม
เขาเริ่มเอาตัวเองเขาเนี่ยไปเปรียบเทียบกับบีม
อืมค่ะ
แล้วก็เริ่มปรุงแต่งอะไรต่างๆนานา
อืม
รวมทั้งคนที่บ้านด้วย
ค่ะแต่อีกอย่างหนึ่งมันก็มีความรู้สึกที่แบบว่าเขาทำบีม ไม่รู้สิคะเบลรู้สึกว่าช่วงหลังเหมือนมันมากเกินไปจนเบลรู้สึกอึดอัดเลยอะค่ะ อืมอันนี้ด้วยความรู้สึกตัวเองด้วย
คือ มันอาจจะเป็นเพราะเราเอานั้นมาปรุงแต่งปั๊บไง ถ้าเกิดว่าไม่มีคนมาเขียนบอกว่าห่างบีมหน่อยนะ
อ๋อ อันนั้นคือมีก่อนหน้าที่จะได้อ่านป้ายด้วยค่ะก็แบบปรึกษากำนันอยู่แบบเออมันเยอะเกินไปหรือเปล่าวะช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบทั้งที่แบบ ไม่ได้เป็นอะไรกันไม่ได้สนิทอะไรแบบคือก็สนิทแบบเพื่อนนะคะแต่คือเขาก็สนิทกับทุกคนนะคะแต่ว่ามาทำให้เบลพิเศษเกินไปมันแบบยังไงยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ก็เขาก็อยากจะดูแลเราเป็นพิเศษอะแล้วมันผิดเหรอมันผิดเหรอลูกมันผิดเหรอ
มันแปลกๆอะค่ะครูหนูไม่ค่อยชอบอะ
มันผิดแล้วป่ะ ไม่เราเพราะเราไปปรุงแต่งไงเราไปปรุงแต่งว่าเขาจะอย่างนั้นอย่างนี้อะไรกับเรา
ค่ะ
เราก็เลยมีความรู้สึกก็เกิดความรู้สึกอะไรที่จะไปต่อต้านหรือว่าทำอะไรออกมาที่แบบ โดยที่เราเอาตัวเราเป็นตัวตั้ง แล้วเราไม่ได้มองผลกระทบที่มันเกิดขึ้น กับเพื่อนคนนี้แล้วก็กับเพื่อนทั้งหมดเลย
ค่ะ อืม
เราต้องไม่ใจแคบอย่างนั้น
ค่ะ
ถามว่าเราอยู่ที่เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นมาได้ หนูคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นมาได้
ก็ไม่เกิดค่ะ
มันไม่มีอะไรเกิดเพียงแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นในหัวเราที่เราคิดไปเอง มันจะเกิดอะไรขึ้นไป
อืม
เกินเลยอะไรไปขนาดนั้นได้ยังไง
ค่ะ
เป็นไปได้หรอ
ไม่ค่ะ
ฮะเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
<laughs>
ใช่ไหม
ค่ะ
เป็นไปไม่ได้เอาหลักสถิติอะไรมาวัดก็เป็นไปไม่ได้
ค่ะ อืม <laughs>
ทุกซอกทุกมุม แล้วก็รู้อยู่เขาดูเราอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ ใช่ค่ะ
หนูหลับอ่ะพวกพี่เขาก็ไม่ได้หลับ
อืม
เขาต้องตื่นก่อนเรานอนบางส่วนได้นอนที่หลังเราและบางส่วนก็ต้องตื่น นั่งเฝ้าเราอยู่จะเดินไปห้องน้ำเขาก็รู้
อืม
มันจะเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ รู้ค่ะครูว่าไม่เกิดแต่มันก็ไม่ค่อยสบายใจที่แบบว่า
ก็เพราะเราไม่อยู่กับปัจจุบันไง
ค่ะ
ใช่ป่ะเราไปเอาปรุงแต่งว่าเอ้ยถ้า มีประโยคมีข้อแม้ถ้ามันอย่างนั้นล่ะถ้ามันอย่างนี้ล่ะถ้าเขาคิดกับเราอย่างนั้นล่ะเขาคิดกับอย่างนี้แล้วเขาจะยังไงต่อเขาจะนั่นไหมเขาจะอะไรเราปรุงแต่งไปเรื่อยๆไปข้างหน้า ใช่ป่ะ ใช่ไหม
ก็ไม่ได้ปรุงแต่งไปถึงขนาดอย่างนั้นนะคะแต่แบบ
อะไรก็ไม่รู้แต่ปรุงไปแล้วอะรวมทั้งคนข้างนอกของหนูด้วยเขาก็ปรุงไปแล้วเขาจึงได้เอาไอ้ป้ายอะไรนะ มาเขียนบอกเรา
อืม
ซึ่งอันเนี้ย หนูจำไว้เลยนะว่าวันหนึ่งที่หนูเป็นพ่อแม่คน หนูจะต้องไม่ทำแบบนี้
ค่ะ
มันหนึ่งเนี่ยไม่ไว้ใจลูก ไม่ไว้ใจหรอ ตอนนี้หนูอายุเท่าไหร่
จะ23แล้วค่ะ
หนู20แล้วก็ถือว่าบรรลุนิติภาวะแล้วแล้วก็เรียนหนังสือมาแล้วขนาดนี้ขนาดนี้เอาลอดปากเหี่ยวปากกามาขนาดนี้
ค่ะ
แล้วก็อยู่ในแวดวงของเพื่อนขนาดนี้กับคนที่ดูแลขนาดนี้ แปลว่าคุณพ่อคุณแม่คนที่แฟนเนี่ยไม่ไว้ใจตัวเรา แล้วก็ไม่ไว้ใจคนที่อยู่ที่นี่ด้วยคือไม่เป็นการให้เกียรติ ครูทุกคนที่นี่เลยและทีมงานทุกคนที่นี่เลย
อืม ค่ะ นี่แหละค่ะหนูถึงบอกว่าพ่อแม่หนูห่วงหนูมาก
ห่วงนะมันพ่อแม่ใครๆก็ห่วงทั้งนั้นแต่ว่าอย่าปรุงแต่งจนเลยอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เลยแล้วว่ากะไอ้ความไอ้นี่แหละเขาเรียกว่าดราม่าของคนคนหนึ่งเนี่ยมันกระทบไปหมดเลย ทั้งประเทศ
อืม ค่ะ
หนูก็มีแฟนๆที่ดูหนูอยู่
ค่ะ
คนที่เขาไม่ได้ เป็นแฟนเรา
ค่ะ
ไม่ได้หมายว่าไม่ได้เป็นแบบแฟนๆอ่ะคือเขาเป็นแฟนเพลงเป็นแฟนที่แบบตามเชียร์เราอยู่ให้กำลังใจเราอยู่ ก็มีที่เขาไม่เคยรู้จักเราเลย
อืม
เป็นแสนเป็นล้านมี ทุกคนก็มีหมดแล้วหนูคิดดูอ่ะพอเจออย่างเงี้ยมันกระทบคนขนาดไหน
อืม
เพราะการปรุงแต่งของคนสามคน
อืม มีหนูปรุงแต่งด้วยนิดนึงคือหนูคิดว่า
อ่ะแล้วหนูก็เอาด้วยผสมโลงเข้าไป
แฟน บีมเขาจะคิดว่าหนูอะไรยังไงหรือเปล่าด้วยค่ะ
ก็เราก็ไปมันเรื่องของเขาเขาจะคิดอะไรมันเรื่องของเขาไง
ค่ะ แต่คือเขามา take care หนูเนี้ยหนูก็กลัวแบบแฟนเขาเข้าใจผิดอะไรเงี้ยค่ะ
ไอ้นั่นปัญหาของมันไปกลัวอะไรมันเรื่องปัญหาของเขาไม่ใช่ปัญหาของเรา มันปัญหาของเราเหรอ
รู้สึกเป็นคนไม่ดีอะค่ะครู
ไม่ใช่ก็มันเป็นเรื่องของเขาเราไปห้ามความคิดเขาไม่ได้เราอยู่ด้วยกันอยู่ที่นี่เป็นทีม
ค่ะ
ใช่ไหมมันก็ต้องดูแลกัน อยู่แล้ว
อืม
ส่วนใครจะคิดอะไรอยู่ข้างหลังในใจอะไรไงมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่เรื่องอะไรที่มันเลยเถิดมันไม่มีอยู่แล้วล่ะ มันเป็นไปไม่ได้
ค่ะ
หลังจากที่เราจบ12สัปดาห์3เดือน หนูก็มีภารกิจที่หนูจะต้องไปทำตามภารกิจเขามีภารกิจที่เขาจะต้องไปทำ
ค่ะ
บ้านมันติดกันเหรอบ้านอยู่หนูติดกันปะ
ไม่ค่ะ
อยู่คนละจังหวัด
ไม่รู้ด้วยว่าอยู่ไหน
คนละทิศละทางเรียนก็คนละทิศละทางละที่
ค่ะ
แต่ว่า ช่วงหนึ่งที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ยมันจะเป็น ความทรงจำที่ดีที่เราอยู่ด้วยกัน เราเป็นเพื่อนกันแล้วความเป็นเพื่อนกันเนี่ยมันเขาเรียกมันสัมพันธภาพเนี่ยมันตลอดชีวิต
อืม ค่ะ
เพื่อนกันมันมีโกรธมีงอนกันได้ มีโมโหกันได้แต่ถ้าเพื่อนรักกันมันจะตัดกันไม่ขาด
ค่ะ ค่ะ
แต่คนที่เขาแต่งงานกันวันหนึ่งที่เขาเลิกกันเขาก็ nothing
อืม
มันต่างกันตรงนี้นะ
ค่ะ
มันต่างกันตรงนี้เลิกกันไปก็เลิกกันไปขนาดมีลูกมีเต้าด้วยกันยังไม่
อืม
สนเลย
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
ทีนี้ครูก็อยากจะถามว่าแล้วหนูคิดว่ามันเขาผิดไหมอ่ะการที่คนมาชอบเราอ่ะหรือว่าอยากดูแลเราอ่ะมันไม่ผิดนะครูว่ามันไม่ผิดนะ
ก็ไม่ผิดค่ะแต่หนูแบบเรียกว่าไงดีหนูไม่ชอบให้คนมา ชอบหนูอะไรอย่างเงี้ย
เราห้ามเขาไม่ได้หรอก แล้วถ้าเกิดหนู
เขาแบบแสดงออกอะไรเงี้ย
วันหนึ่งหนูขึ้นมาเป็นศิลปินแล้วมีคนชื่นชอบ เขาจะชอบยังไงก็ไม่รู้อ่ะแต่เขาชอบอ่ะมันอยู่ในความคิดของเขา
จริงๆหนูอยากให้เขาเป็นเพื่อนหนูมากกว่าคืออันเนี้ยมันเป็นเพื่อนแล้วถ้าแบบเขามาชอบหนูอย่างเงี้ย คือหนูอยากให้เป็นเพื่อนมากกว่าจะแบบมันจะคุยกันไปได้นานกว่า
เราคิดไปเองหรือเปล่า ก็เขาอาจจะเป็นเพื่อนนะเขาก็จะคิดเป็นเพื่อนแต่เขาก็มีแฟนของเขาอะ
ใช่ค่ะ
แต่วันนี้เขาอาจจะคิดแฟนเขาไม่อยู่ให้เขาดูแล เขาก็ดูแลคนนี้เพื่อนคนนี้ไปก่อนหรือเปล่าหรือเปล่า
ไม่ดีมั้งคะครู ไม่ดีมั้งคะ
เพราะเขาเคยดูแลแฟนเขาอะแต่ไม่หมายความว่าเขาจะเอาเราไปเป็นแฟนเขานี่
อืม ค่ะ
เราเป็นเพื่อนกัน
ค่ะ ก็อยากให้เขา take care เพื่อนคนอื่นเท่ากับเบลอะ
มันไม่เท่ากันหรอกนี่เราอยาก สิ่งที่หนูกำลังคิดอยู่ที่พูดออกมาเนี่ยคืออยากไปทำในสิ่งที่มันไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมของเรา อยากให้คนนั้นเขาเป็นอย่างนั้นไม่อยากให้คนนั้นเขาคิดอย่างนี้กลัวคนนั้นเขาจะอย่างนั้นกลัวคนนี้เขาอย่างนี้เราไป control เขาได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยสักเรื่องหนึ่งแต่เรา
ค่ะ
control ตัวไหนได้
ตัวเราเองค่ะ
ไปกลัวอะไรใครก็จะคิดยังไงถ้าเรามัวแต่ ถ้าเรารู้ว่าเราทำในสิ่งที่ถูกเขาจะคิดยังไงปล่อยเขา ช่างเขาไม่ใช่ปัญหาของเรา
ไม่คือบางทีหนูก็แบบ ก็สงสารเขานะคะที่เขาแบบเตรียมข้าวให้แต่แบบ มันก็
มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ครูบอกตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาสุภาพบุรุษควรจะต้อง
คือก็ไม่สบายใจอะค่ะครู เตรียมข้าวให้
เตรียมของให้เตรียมข้าวให้ผู้หญิงใช่ไหม
ค่ะ
เพราะว่าคุณผู้หญิงทั้งหลายผมยาวมันจะต้องแบบไดผมไม่แห้งมันต้องใช้เวลาผู้ชายมันเสร็จเร็วก็รีบๆมาเตรียมข้าวซะ ทำอะไรให้ก็จะได้รีบๆทำในสิ่งที่มันจำเป็นต้องทำแต่ว่ามันไม่ใช่สาระสำคัญของเรา
ค่ะ
ซึ่งครูว่าเขาก็ปฏิบัติตามครูไม่ได้ให้ท้ายเขานะแต่ว่าครูว่าเขาก็ทำหน้าที่ของเขาดีทีเดียว
ครูไม่ให้ท้ายจริงเหรอ
ไม่ได้ให้ท้าย
ค่ะ อืม
เอาหนูว่าให้ท้ายเหรอครูเอาลองคิดดูสิ ก็เขาก็ทำตามที่บอก
ก็ไม่เห็นมีคนอื่นเตรียมให้หนูเลย <laughs> มีแต่บีมเตรียมให้คนเดียว
เอาก็บีมเตรียมให้แล้วคนอื่นเขาจะมานั่งเตรียมให้เราทำไมอ่ะเรากินหมดหรอ
ไม่หมด <laughs> ไม่หมด
ใช่ไหมก็ยังมีคนอื่นที่สุภาพบุรุษคนอื่นก็จะดูแล ก็ผัดไปกันไปก็ดูแลกันไปก็เป็นระบบ buddy ก็เล่นกันไม่ใช่เหรอ buddy อ่ะ
ค่ะ
แล้วพอนี้เรามาทำให้ buddy อันนี้แตกเนี่ย
แต่คนนั้นเขาไม่ได้เป็น buddy หนูแต่เขามีปลอมเป็น buddy ด้วยอะค่ะ
เราเพราะเราไปคิดปรุงแต่งอะไรมากไงอ่ะเราอย่าไปคิดมากถ้าเขามีแฟนของเขาแล้วเขาก็ต้องแฟนเขาก็ต้องหนักแน่น
อืม อืม
ถ้าเกิดว่าเขาแฟนเขาคิด ไม่หนักแน่นเขาก็อาจจะมีป้ายมายืนแบบของหนูมันก็ได้ ห่างเบลหน่อยนะอะไรเงี้ย
<laughs> ปกติหนูไม่ได้เข้าหาเขาเขาเลยไม่ชูไปมั้งค่ะ
ฮะ ก็หนูไม่แต่มันก็เหมือนกันแหละยังไงเนี่ยใครจะเข้ามาหาเดินมาหาใครเนี่ยมันก็ สรุปมันก็คือมาอยู่ใกล้กันใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าแฟนเขาไม่หนักแน่นเขาก็ต้องมาจูบไปเหมือนกัน
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้มันแสดงเขาเรียกว่าจิตใต้สำนึกของคน
อืม
ถ้าเราไม่เชื่อใจตัวเองเราไม่มั่นใจในตัวเองว่าจะทำให้เบล รักแล้วก็แบบมั่นคงอยู่กับตัวเราเองได้เนี่ยเราจะหวั่นไหวเพราะฉะนั้นเราก็จะคิดปรุงแต่งกินไม่ได้นอนไม่หลับถึงขนาดต้องไปทำป้ายไฟมาบอกให้อยู่ห่างกันเลย
ค่ะค่ะ
ใช่ไหมเราไม่เอาแบบนี้ทีเนี้ยครูอยากจะให้
ค่ะ
เราได้เมื่อวานเนี้ยคุยแล้วก็ยังเห็นว่ามันไม่ หนูยังไม่นั่นอ่ะมันยังไม่ เปิดใจกันจริงๆอ่ะ
ค่ะ ก็
ซึ่ง
ยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่คือ ค่อนข้างหนูเป็นคนค่อนข้างมีทิฐินิดนึงคือแบบว่า ถ้าหนูบอกเขาแล้วอะค่ะรอบหนึ่งโอเคยังทำไม่ได้รอบสองบอกแล้วไม่ได้ คือถ้าเขามาขอโทษรอบสามเนี้ยหนูก็แบบ ควรจะทำให้เห็นดีกว่าอย่าขอโทษเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันมีอีกอันหนึ่งนะที่ครูจะบอกให้หนูเตือนเอาไว้ การที่ ถึงแม้ว่าในยุคนี้ปัจจุบันเนี้ยสิทธิของผู้หญิงผู้ชายมันเท่ากัน
ค่ะ
แล้วในโลกของความศิวิไลเนี่ยมันจะต้องไม่มีการละเมิดกันใช่ไหมแต่ว่าในความเป็นจริงทางกฎหมายเนี่ยมันห้ามอะไรอยู่แล้วแต่คนมันไม่ทำตามกฎหมายเนี่ยเยอะเพราะฉะนั้นเวลาสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยผู้หญิงไปเจอเอาความรุนแรง
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าวิธีเอาตัวรอด
ค่ะ
ถ้าเราใช้ ความรุนแรง ที่จะ ตอบโต้ เราจะได้รับความรุนแรงที่แรงกว่า
อืม
การผู้หญิงที่จะเอาตัวรอดได้ นอกจากเก่งแล้วมันต้องมีเฉลียวด้วย นอกจากฉลาดแล้วต้องเฉลียวด้วย
ค่ะ
ว่าเราจะปรับวิธีการยังไงให้มันออกมาให้มันนุ่มนวล
โอ้ยยากเลยหนูนิสัยเหมือนผู้ชายมากเลยอะ
มันแต่นิสัยเป็นผู้ชายก็ได้ไม่ได้แปลกแต่ว่าเราปรับเอาเรื่องของความ เขาเรียกว่าวุฒิภาวะเข้ามาใช้ ใช่ไหมเรารู้ทันตัวเอง
ค่ะ
อยากจะตบแล้วอยากจะชกแล้วนะแต่แบบ เดี๋ยวก่อน ชกไปแล้วมันมีอะไรดีขึ้นมาใช่ไหมตบเลยเอ๊ะจะเอายังไงไม่ต้องใช้ความรุนแรง
ค่ะ
ก็นั่นคือเหมือนที่สุนทรภู่บอกว่ารู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดี ทำยังไงก็ได้ ให้เรา รอด เพราะในอนาคตเนี่ยหนูก็อาจจะต้องเจอในเรื่องของเวลาเรามีคอนฟ
อืม
lict กันในครอบครัว
ค่ะ
ใช่ไหม ทำยังไงที่ไม่ให้ออกไปแรง มีวิธีการตั้งหลายวิธี ซึ่งอันเนี้ยมันต้องไปอ่านหรือศึกษาเพิ่มขึ้น หรือว่าถ้าเรายังไม่ได้ศึกษาเราก็ต้องคิ
อืม
ดมากขึ้นคิดว่าคิดยังไง
ค่ะ
แต่อย่าคิดปรุงแต่ง
ค่ะ
อย่าคิดฟุ้งเฟ้อที่ผ่านมามันฟุ้งเฟ้อ
<laughs> ได้ค่ะ
เดี๋ยวครูจะดูซิว่าเจ้าเบลเอ้ยไม่ใช่เจ้าบีมนั่นอยู่หรือยัง
บีมบีมเหรอคะ
อยาก
หนูดูให้ไหมคะครู
ไปเรียกเข้ามาคุยกันเดี๋ยว เขาบอกให้เขาอาบให้อาบน้ำเร็วๆเข้ามาด้วยกัน
หนูต้องเข้ามาด้วยไหมคะเข้ามาด้วยกัน
เอา ใครไปกดเสียง overdrive เอาละ เรียกหมดเลยใช่ปะ
ไม่บีม
อ๋อ
เรียกบีม เบล
ห้องนี้
ไม่เรียกบีมอ่ะ
เออ ทั้งคู่อ่ะ
เบล
ไป
ไป
มา
ไป
เป็นยังไง
นี่ครับ
สวัสดีครับ วันนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ วันนี้อะครับ
คุยกันกี่คำ
ฮะ
คุยกันกี่คำวันนี้
ไม่รู้ ส่งสายตาอำมหิตใส่เฉยๆค่ะ
ไม่ค่อยได้คุยกัน ส่งสายตามาหิตกันเฉยๆผมไม่ได้ส่ง
เขาส่งผมไม่ได้ส่ง
ไม่ เหตุการณ์ของทั้งสองคนน่ะมันทำให้ ในภาพของทีมเราอะพลังมันตก แล้วก็ทั้งบ้านเลยก็ตกเหมือนกัน
โอเคไม่ส่งสายตามาหิต
ไม่คือ วิธีการที่เราเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เข้าบ้านอะไรเงี้ยแล้วเราก็โดนเหมือนกับโอเคได้เพลงเราร้องเพลงด้วยกันน้ำนู่นน้ำนี่อะไรแบบมันดีอยู่แล้วไงแต่ว่าเราไปปล่อยให้อะไรข้างนอกมันเข้ามา คือครูรู้อันนี้เขาเล่าให้ครูฟังละ
อ่า
ว่าแล้วของเราเนาะเรามีความรู้สึกยังไง
ยังไงครับไม่เข้าใจ
แบบเขาบอกว่าไม่ให้ไม่ต้องทำกับข้าวอะไรให้เขาอะไรเงี้ย
ก็เข้าใจนะครับก็ เหมือนตอนหลังก็เข้าใจคือแบบ
มันเป็นความเคยชิน
มันไม่ใช่ความเคยชินครับ แต่ก็แบบ ใครใครขอให้ทำให้ก็ทำให้นะครับแต่ก็เหมือนของเบลมันทำให้ตลอดทุกวันอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เหมือนมันเป็นความเคยชินด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบ พอแบบหลังๆก็ มันก็รู้สึก เขาเหมือนแบบเขาไม่อยากให้เราทำอย่างเงี้ยก็
เราก็รู้สึกเอ๊ะมันเราทำอะไรผิด
แต่เราก็ทำ
เอาจริงๆว่าไข่อะถังเบียร์เป็นคนทำ
รู้แล้วแต่ข้าวแกนั่นแหละทำ มันมีตักข้าวออกครึ่งหนึ่งฉันรู้
ไปช่วยถังเบียร์
ก็ถังเบียร์ก็ทำไงไม่ใช่ถังเบียร์ไม่ทำสาบานไม่ได้บอกถังเบียร์โกหกแต่แค่บอกให้น้องบอกว่าน้องเป็นคนทำนะก็น้องก็เป็นคนทำไงทำไม่หมดจริงป่ะน้องทำแค่ไข่ไง
ถังเบียร์โกหกบอกให้ถังเบียร์โกหกใช่ไหม
น้องข้าวก็เราทำไง
ตอนแรกถามถังเบียร์ใครทำข้าว
เอาเหรอได้ถามว่าใครเป็นคนทำอาหารชุดนี้น้องบอกน้องทำน้องบอกไม่หมดน้องไม่
น้องบอกไม่หมดอ่ะดิ
ก็ทำมีส่วนแต่เขาไม่ได้บอกว่ามีใครร่วมมือด้วย
ผิดไง ใช่ป่ะ น้องไม่ผิด
พวกเขาเรียกบาลีเนี่ยเขาเรียกว่าเรียกบาลีเพราะเราก็มันอยู่ที่คำถามไง
ผู้ใหญ่เข้าข้างอ่ะ
เอาไม่ใช่มันอยู่ที่คำถามอันนี้มันก็เรียกบาลีไปได้
ใช่ป่ะ
ถ้าหนูถามว่าใครทำบ้าง มันก็จะต้องเจรไน1 2 3ถามว่าใครทำ
ตอนหลังหนูเรียกถังเบียร์ไปถามอีกรอบหนึ่งว่าใครเป็นคนทำข้าวถังเบียร์ใครอะรู้ว่าแกทำแล้ว
มันอยู่ที่คำถามนะ
เรียกถังเบียร์ไปสารภาพผิดอีกรอบหนึ่ง
ไม่
เอาน้องสารภาพอ่ะ
ฉันดูโคนันบ่อยนะ หนูดูโคนันบ่อย
ดูคนนั้นไหน
สืบสวน
อ๋อ ครูอยากให้มันให้เราเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันเหมือน สัปดาห์แรกๆตั้งแต่ที่แบบมันก่อนที่มันจะแบบเกิดอะไรแคร็กอะไรขึ้นมาแบบเนี้ย ทำได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะ
คุยกันเองแล้วกันนะ <coughs> เดี๋ยวคุยมาตาม
เอาแล้วไง
<coughs> ปรับใจกันเองฮะอะไร
กูนั่ง
ทำไมล่ะ
ไม่รู้จะคุยอะไร
ก็ พูดไปเลยว่ายังไงแล้วก็จะทำยังไงให้เราเนี่ย กลับไปอยู่ในสภาพเดิมของเราที่แบบไม่มีอะไรที่มันแคลงใจอ่ะลูก มันไม่ต้องแคลงใจ ยิ่ง เราก็ยิ่งก็ไม่รู้อย่างพรุ่งนี้ มันก็จะมีอีก2 คนที่ต้องออกจากบ้านใช่ปะ เราก็ไม่รู้ว่าใครที่จะไป ถ้าวันนี้เรายังไม่สามารถที่จะ เคลียร์กันได้ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้เจอกันอีกหรือเปล่า ในวันข้างหน้า เพราะทุกคนก็จะมีภารกิจและอาจจะได้เจอกันอีกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้หรืออาจจะไม่ได้เจอกันไปอีกเลยตลอดชีวิต แต่มันจะเป็นสิ่งอะไรที่มันค้างอยู่ในใจ ซึ่งครูไม่อยากให้มันค้าง พรุ่งนี้กับชาติหน้าไหนมาก่อนเราก็ไม่รู้ ใช่ไหม อะไรที่เรามันค้างคาแล้วทำให้เราไม่สบายใจ โดยเฉพาะกับเพื่อนเรากับคนที่อยู่ใกล้ชิดกับเราขนาดนี้เราอยู่บ้านนี้มาตั้ง เดือนครึ่งแล้วนะ
ค่ะเดือนครึ่ง
เดือนครึ่งแล้ว 45 วัน
กับอีกหนึ่งอาทิตย์
ก็ถือว่าเป็นช่วงหนึ่งของชีวิตของเรา เราควรจะได้มีสัมพันธภาพที่ดีกับ เพื่อนเราที่อยู่ที่นี่ เมื่อแยกย้ายกันไปทำหน้าที่ของตัวเอง อย่างน้อยเราก็จะได้นึกถึงกันได้ในทางที่แบบเฮ้ยจะไม่มีอะไรค้างคาในใจ มีอะไรเราก็ยังจะโทรหากันได้ เราก็ไม่รู้ละวันข้างหน้า หมาหนูอาจจะป่วย เดี๋ยวต้องโทรหาพี่
เบลป่วยก็รักษาได้ครับ มัน
ทานกันเองเหรอ
ครูอย่าเพิ่งไป
นะ
กระทืบได้ใช่ไหมคะ
ไม่รู้
ฮะ
ครูกระทืบได้ใช่ไหมคะ
ก็ไม่รู้ว่าทำกันเองแล้วกัน
ครู
นะ ก็คุยกันนะลูก เดี๋ยวครูคอยอยู่ข้างนอก ไปคุยกับพวกนั้นก่อนพวกนั้นอาบน้ำเสร็จยัง
มามอบมามอบ
มอบอะไร
มามอบ
มอบอะไรวะ อ่ะ มอบอะไร คือโกรธเรื่องที่โกหกแค่นั้นใช่ไหม
ใช่
เราพูดไม่หมดเราไม่ได้ผิด
อะไรนะ
เราไม่ได้ผิด
อะไรนะ
เราพูดไม่หมดว่าเราทำน้องทำอย่างนี้ อืม
แต่เราก็พูดไม่ฟังด้วย
อ๋อคือ อะไรนะ
บอกแล้วว่าอยากกินข้าวทำเองอยากกินข้าวร้อน
แค่เนี้ยเหรอ ที่โกรธแค่เนี้ย
ๆอยากเตรียมข้าวเองด้วยบอกไปแล้วไม่ต้องเตรียมข้าวให้
อืม
อืม
แล้วมันแหม่งแม่งไหมพอเดินสวนกันอะไรเงี้ย ก็ไม่แหม่ง
แม่งคืออะไร
แหม่งเขาเรียกว่าไงวะ
นึกออกแล้วโทรไปบอกด้วยนะเดี๋ยวเดินไปหยิบเสื้อก่อน
ก็ไม่รู้อ่ะไม่รู้จะคุยอะไรเนี่ย
เอ้า ไม่รู้คุยอะไร
ก็ทำหน้าดุใส่ใครจะกล้าคุยอ่ะ หน้าเตรียมหมูจะกัดตลอดอ่ะ
อะไรนะ
เตรียมขวิด อย่าเข้ามานะ ก็ไม่เห็นมีอะไร